คุณกล้าไหมถ้าต้องนอนคนเดียวในโรงแรมที่ไม่มีใครกล้าเข้า เรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าเล่า เสียงกระซิบในลิฟต์ที่ไม่มีผู้โดยสาร เงาคนที่เคลื่อนไหวเองในกระจก และสมุดบันทึกที่เปลี่ยนชีวิตของนักข่าวสาวตลอดกาล คลิปนี้จะเปิดเผยความลับที่ฝังอยู่ในกำแพงมืดมิด ระวังเพราะเมื่อคุณได้ยินเสียงพวกเขาแล้ว มันอาจไม่มีวันเงียบอีกเลย คือหนึ่งในเมืองเล็กทางใต้ของไทย โรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งตระหง่านท่ามกลางความมืด บรรยากาศเย็นเยียบและเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างที่แตกหัก ทำให้สถานที่นี้ดูราวกับถูกลืมเลือนจากกาลเวลานภาหญิงสาวที่ทำงานเป็นนักเขียนสารคดี ตัดสินใจเข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับตำนานผีที่เล่าขานกันในท้องถิ่น ทันทีที่เธอก้าวเข้าสู่ล็อบบี้ กลิ่นเก่าๆของไม้และฝุ่นผงคลุ้งเข้ามาแตะจมูกอย่างชัดเจน เสียงกรีดกราดของประตูที่เปิดปิดเอง และเสียงฝีเท้าบางอย่างดังขึ้นในชั้นบน ทำให้นภารู้สึกถึงความไม่ปกติ ผิวหนังของเธอเริ่มลุกเป็นหนาม เมื่อลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านหลังคอ เธอเดินขึ้นบันไดไม้ที่เสียงดังเอียดอาดในทุกก้าว แสงไฟสลัวๆจากโคมไฟเก่าทำให้เงาของเธอทอดยาวบนผนัง มีเสียงกระซิบเบาๆคล้ายเสียงคนพูดคุยอยู่ไกล หาหะนภาหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ในสายตา ทันใดนั้น ประตูห้องหมายเลข13เปิดออกอย่างช้า หาหะ แม้จะไม่มีแรงลมใด หาหะนภารู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นทันที กลิ่นเหม็นอับและกลิ่นเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวโชอบอวนอยู่ในอากาศ เธอเดินเข้าไปใกล้ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อย หาหะ เหมือนเสียงร้องไห้และคำสาปแช่งผสมกันอย่างน่าสะพรึงกลัว เงามืดในห้องนั้นขยับไปมาเหมือนมีชีวิตนภาพยายามตั้งสติ แต่ภาพวาดเก่าแก่บนผนังห้องเริ่มเปลี่ยนรูป เป็นใบหน้าของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะร้องขอความช่วยเหลือ มือเย็นเฉียบสัมผัสไหล่ของนภาอย่างแรง เธอกรีดร้องออกมา เสียงหัวเราะเย็นชาและเสียงประตูปิดลงทันที ความมืดกลืนกินทุกอย่างนภารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น และเสียงนั้นก็ใกล้เข้ามาทุกทีนภาหันหลังวิ่งออกจากห้องอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าตามหลังเธอมาอย่างไม่หยุดหย่อน ลมหายใจเย็นเฉียบยังคงซุกซนอยู่รอบตัว เธอวิ่งลงบันไดไม้ที่เสียงดังและสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า พอถึงชั้นล่าง ประตูหน้าทางออกถูกปิดตายอย่างไม่มีเหตุผลนภาพยายามดันประตูด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่กลับไม่ขยับไปไหน ในความมืดมิด เสียงกระซิบและเสียงหัวเราะที่เย็นชาเริ่มดังก้องอยู่รอบตัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา แต่เธอยังคงพยายามหาทางออก เงาแห่งอดีตโผล่ออกมาเป็นภาพเลือนราง เป็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ดวงตาเธอแดงก่ำด้วยความโศกเศร้าและความแค้น นภารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความเสียใจที่ถูกซ่อนเร้นมาเนิ่นนาน หญิงสาวคนนั้นเคยถูกทรยศและถูกทอดทิ้งในโรงแรมนี้ วิญญาณของเธอจึงไม่อาจพักผ่อนได้ นภาถามเสียงสั่นว่าคุณต้องการอะไรจากฉัน เสียงลมหายใจและกระซิบตอบกลับมาเป็นคำพูดที่เยือกเย็น ช่วยฉันปลดปล่อยฉันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป นภาตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเบื้องหลังเรื่องราวนี้ เธอใช้เวลาค้นคว้าประวัติศาสตร์ของโรงแรม พบหลักฐานเก่าๆและบันทึกที่เล่าถึงเหตุการณ์ลึกลับหลายครั้งที่เกิดขึ้นที่นี่ คืนหนึ่ง เธอกลับมายังห้องหมายเลข 13 ถือวัตถุโบราณที่เจอในห้องเก็บของของโรงแรม สิ่งนั้นคือสร้อยคอทองคำที่มีจารึกภาษาโบราณ เมื่อวางสร้อยคอไว้บนโต๊ะ เสียงกระซิบค่อยๆเงียบลง และบรรยากาศในห้องเริ่มอบอุ่นขึ้นเรื่อย หาหะ หญิงสาวในชุดไทยโบราณปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้เธอยิ้มอย่างสงบ ก่อนจะค่อยๆหายไปในแสงสว่าง นภารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยบางสิ่งที่ถูกขังอยู่ และโรงแรมเก่าแก่แห่งนี้ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ความลึกลับและเรื่องราวยังคงรอคอยผู้กล้าที่จะค้นหา และในค่ำคืนเงียบสงัดบางครั้ง เสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ในอากาศ เตือนใจว่าอดีตไม่เคยหายไปไหนจริง หาหะ นภายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด เธอรู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดผ่านรอบตัว เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างยังคงเฝ้ามองอยู่ในความมืด แม้จะปลดปล่อยวิญญาณไปแล้ว ความรู้สึกไม่สบายใจยังไม่จางหายไป คืนถัดมา นภาตัดสินใจกลับมาโรงแรมอีกครั้ง หวังจะค้นหาคำตอบที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เมื่อก้าวเข้าสู่ล็อบบี้ เธอได้ยินเสียงกระซิบและเสียงฝีเท้าที่ไม่มีเจ้าของ สายตาของเธอจับจ้องไปยังภาพวาดเก่าที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพนั้นคือหญิงสาวในชุดไทยโบราณ แต่ครั้งนี้ใบหน้าเธอดูเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด ราวกับว่ามีบางอย่างถูกขโมยไปจากเธอ นภารู้สึกเหมือนภาพนั้นกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง เสียงประตูที่เปิดปิดอย่างแรง ทำให้นภาตกใจจนแทบหยุดหายใจ เธอเดินตามเสียงนั้นไปจนถึงห้องเก็บของเก่า ประตูถูกเปิดออกด้วยแรงลมหรือแรงเหนือธรรมชาติ ในห้องนั้นมีกล่องไม้เก่าแก่ตั้งอยู่กลางห้อง นภาเปิดกล่องอย่างระมัดระวัง ภายในบรรจุจดหมายและสิ่งของส่วนตัวของหญิงสาวในภาพ จดหมายเขียนด้วยลายมือที่สั่นคลอน เล่าถึงความรักความทรยศและความเจ็บปวดที่ไม่เคยได้พูดออกมา นภาอ่านจดหมายเสียงดัง เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกหลอกลวงโดยคนที่เธอรัก และถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในโรงแรมแห่งนี้ วิญญาณของเธอจึงไม่อาจสงบสุขได้ นภารู้สึกถึงความเศร้าโศกที่แท้จริงและตัดสินใจจะช่วยเธออย่างเต็มที่ แต่ทันใดนั้น ประตูห้องปิดลงอย่างแรงและไฟดับมืดมิด เสียงหัวเราะเย็นชาดังขึ้นอีกครั้ง นภาต้องใช้ความกล้าหาญทั้งหมดที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จัก และค้นหาหนทางปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงถูกขังในโรงแรมแห่งนี้ นภายืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิด หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก ในความเงียบมีเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่ก้องกังวาน แต่ไม่ช้าเสียงกระซิบที่เย็นเยือกก็ดังก้องขึ้นอีกครั้ง เหมือนคำสาปที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เธอพยายามควบคุมสติ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมไฟฉายส่องไปทั่วห้อง แสงสลัวจับภาพวัตถุเก่าๆที่วางเกลื่อนกลาด กระดาษเก่าหนังสือที่ชำรุดและสร้อยคอทองคำที่ยังคงเปล่งประกาย ทันใดนั้น เงาดำแผ่ขยายจากผนังเข้าหาเธอ นภาถอยหลังชนกับโต๊ะไม้เก่า เสียงหัวเราะเย็นชากระซิบใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านทั่วร่างกาย ปลดปล่อยฉัน เสียงนั้นดังขึ้นใกล้มาก นภาตกใจจนลืมหายใจ แต่ความกล้าหาญยังคงอยู่ในใจ เธอกลั้นใจพูดว่า ฉันจะช่วยเธอเอง เสียงกระซิบค่อยๆเงียบลง ความมืดเริ่มสลายไปด้วยแสงจางๆจากโทรศัพท์ หญิงสาวในชุดไทยโบราณปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอยิ้มอย่างสงบ ราวกับได้พบความสบายใจในที่สุด นภาเดินเข้าไปใกล้ หญิงสาวค่อยๆยกมือขึ้นแตะหน้าผากของเธอเบา หาหะ แล้วค่อยๆหายไปในแสงสว่าง ห้องนั้นกลับมาสว่างสดใส เหมือนมีชีวิตชีวากลับคืนมา ในเช้าวันรุ่งขึ้น นภาออกจากโรงแรมด้วยความรู้สึกโล่งใจ แต่เสียงกระซิบบางเบาๆยังติดอยู่ในหัวใจ เตือนให้เธอรู้ว่า แม้บางสิ่งจะถูกปลดปล่อยไปแล้ว ความลึกลับและเรื่องเล่าที่ซ่อนอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ยังไม่จบง่าย หาหะ นภาเดินออกไปจากที่นั่น แต่สายตาของเธอยังจับจ้องไปที่ประตูโรงแรม ที่ซึ่งเรื่องราวแห่งความสยองขวัญและความลึกลับยังคงรอคอยใครสักคนมาไขปริศนา นภายังคงเดินผ่านประตูโรงแรมเก่า ความรู้สึกในใจยังคงว้าวุ่นไม่สงบ แม้เหตุการณ์เมื่อคืนจะจบลงด้วยความสงบ แต่บางสิ่งบางอย่างที่เธอสัมผัสได้บอกว่ามีเรื่องราวอีกมากที่ยังไม่ได้เปิดเผย ในวันต่อมา นภาเริ่มค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติของโรงแรม เธอพบว่ามีผู้คนหลายคนเคยหายตัวไปอย่างลึกลับ และบางคนก็เล่าว่าพบเงาร่างประหลาดเดินอยู่ในโรงแรมตอนกลางคืน นภาตัดสินใจกลับไปยังโรงแรมในยามค่ำคืนอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอเตรียมอุปกรณ์สำหรับบันทึกเสียงและภาพไว้ด้วย เมื่อก้าวเข้าสู่ล็อบบี้ที่เต็มไปด้วยเงามืด เสียงลมหายใจเย็นๆยังพัดผ่านหูของเธอ และเสียงฝีเท้าก้องกังวานขึ้นในทางเดินว่างเปล่า นภาเดินเข้าไปในห้องหมายเลข13อีกครั้ง แสงไฟฉายส่องไปยังผนังที่มีภาพวาดหญิงสาวโบราณ แต่ภาพนั้นดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไป ดวงตาของหญิงสาวในภาพเหมือนจะเคลื่อนไหวและจ้องมองเธออย่างมีชีวิตชีวา เสียงกระซิบที่ไม่สามารถเข้าใจคำพูดดังขึ้นรอบตัวนภา และทันใดนั้น ประตูห้องปิดลงอย่างแรงจนเธอสะดุ้งตกใจ เสียงหัวเราะที่เย็นเยียบดังก้องในหู พร้อมกับเงาร่างที่เคลื่อนไหวไปมาในมุมมืด นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ทะลุทะลวงเข้าไปในกระดูก แต่เธอยังคงยืนหยัด ใช้เครื่องบันทึกเสียงจับเสียงลึกลับเหล่านั้น ทันใดนั้นเสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากพื้นห้อง นภาคุกเข่าลง พยายามฟังเสียงให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เสียงร้องไห้กลายเป็นคำพูด ช่วยฉันด้วย หัวใจของนภาเจ็บปวดจนแทบขาด เธอสัญญาว่าจะช่วยค้นหาความจริงให้ได้ แต่สิ่งที่รอเธออยู่ข้างหน้าคือความลึกซึ้งของความลับที่มืดมิดกว่าเดิม และเส้นทางแห่งความกลัวที่ยังไม่มีใครกล้าก้าวผ่านมาก่อน เสียงกรีดร้องของอดีตและความมืดที่ท่วมท้น ยังคงรอวันที่จะถูกเปิดเผย และนภาคือผู้กล้าที่ต้องเผชิญกับมัน ในคืนที่ไม่มีแสงไฟใดจะช่วยให้รอดพ้น นภายืนขึ้นพร้อมกับความกล้าที่มากขึ้น ใจของเธอเต้นแรงแต่มีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม เสียงกรีดร้องและเสียงกระซิบยังคงดังก้องในอากาศ เธอเดินช้าๆผ่านทางเดินมืดที่เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม ภาพวาดโบราณบนผนังดูเหมือนจะขยับได้ ดวงตาของหญิงสาวในภาพจ้องตามเธออย่างลึกซึ้ง ราวกับจะบอกเธอให้เดินต่อไป นภาก้าวเข้าไปในห้องลับที่ซ่อนอยู่หลังผนังไม้เก่า ในห้องนั้น มีโต๊ะไม้เก่าๆวางเอกสารและรูปถ่ายเก่าไว้มากมาย ภาพถ่ายของครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ในโรงแรม แต่บางภาพกลับถูกทำลายและมีรอยขูดขีดเป็นลายมือประหลาด นภาค่อยๆเปิดเอกสารใบหนึ่ง เป็นบันทึกของเจ้าของโรงแรมในยุคก่อน เล่าถึงเหตุการณ์ลึกลับและคำสาปที่ถูกสืบทอดมา เจ้าของโรงแรมเคยพยายามปกป้องความลับนี้ แต่ไม่สามารถหยุดเหตุการณ์แปลกประหลาดได้ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง นภาหันกลับไปพบเงาคนในชุดไทยโบราณ หญิงสาวผู้นั้นปรากฏตัวขึ้นอย่างชัดเจน แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไป นภาเอ่ยด้วยเสียงนิ่ง ฉันพร้อมที่จะฟังเธอแล้ว หญิงสาวเริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอ ความรักที่สูญเสียการทรยศและคำสาปที่พันธนาการวิญญาณของเธอไว้ เรื่องราวเหล่านั้นช่างเจ็บปวดและน่าสะพรึงกลัวนภาเชื่อว่าเธอสามารถช่วยปลดปล่อยหญิงสาวได้ เธอเริ่มวางแผนที่จะทำพิธีกรรมตามคำบอกเล่าของหญิงสาว หวังว่าจะนำความสงบกลับคืนสู่โรงแรมและวิญญาณที่ถูกจองจำ แต่ก่อนที่พิธีกรรมจะเริ่มขึ้น เสียงกรีดร้องดังก้องขึ้นอีกครั้ง ความมืดและเงาร้ายพุ่งเข้ามาปกคลุมทุกมุมของห้อง นภารู้ว่าการต่อสู้เพื่อความจริงและความสงบจะยังไม่สิ้นสุดง่าย หาหะ และคืนที่มืดมนที่สุดกำลังรอเธออยู่ข้างหน้า ขณะที่เงามืดปกคลุมทั่วทั้งห้อง ลมแรงพัดหมุนวนจนเอกสารและรูปถ่ายปลิวว่อน เสียงกรีดร้องยังคงดังก้องราวกับวิญญาณหลายดวงกำลังเจ็บปวด นภาหลับตาแน่น เธอกำพระเครื่องแน่นในมือข้างหนึ่ง อีกมือถือกระดาษที่มีบทสวดโบราณที่หญิงสาวให้ไว้ เธอเริ่มสวดเบา หาหะ เสียงสวดของเธอดังก้องไปทั่วห้อง เงาดำเริ่มกระวนกระวายเคลื่อนไหวด้วยความบ้าคลั่ง แต่หญิงสาวในชุดไทยยังคงยืนอยู่ข้างนภา แสงสว่างอ่อนๆส่องออกจากร่างของเธอ นภาสวดต่ออย่างไม่หยุด แม้เงาร้ายจะพยายามเข้าประชิดตัว ประตูห้องกระแทกเองอย่างแรง หน้าต่างเปิดปิดด้วยแรงลมที่ไม่มีที่มา เสียงร้องของวิญญาณที่ทรมานเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญเศร้า และในช่วงเวลาที่เสียงสวดบรรลุถึงประโยคสุดท้าย แสงสว่างก็พุ่งกระจายออกมาจากตัวหญิงสาว เงาดำส่งเสียงกรีดร้องสุดท้ายก่อนจะค่อยๆสลายหายไปในความว่างเปล่า ห้องทั้งห้องเงียบสงัดลงอย่างฉับพลัน หญิงสาวค่อยๆหันมาหานภา ใบหน้าของเธอนิ่งสงบน้ำตาไหลช้าๆด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณที่กล้าฟังเสียงของฉัน เธอค่อยๆเลือนหายไปท่ามกลางแสงสีทองอบอุ่น เมื่อแสงสุดท้ายจางหาย ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัว มันเป็นความสงบที่แท้จริง นภายืนอยู่กลางห้อง หายใจลึกอย่างโล่งใจ โรงแรมเก่าแห่งนี้ไม่มีเสียงร้องไห้อีกต่อไป ไม่มีเงาดำไม่มีเสียงกระซิบ เธอเดินออกจากห้องช้า หาหะ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านกระจกหน้าต่างอย่างอบอุ่น นภายิ้มบาง หาหะ เธอรู้ว่าเรื่องราวที่นี่จบลงแล้ว แต่ในใจเธอรู้ดีว่า ยังมีสถานที่อีกมากที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และอาจรอใครสักคนที่กล้าพอจะเปิดฟังเสียงของอดีต เช่นเดียวกับเธอในคืนนี้ นภาเดินออกมาจากโรงแรมด้วยก้าวที่มั่นคง แสงแดดยามเช้าทอแสงลงบนใบหน้าเธอ ทำให้ทุกอย่างดูสดใสขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอหันกลับไปมองตัวตึกเก่าอีกครั้ง โรงแรมแห่งนั้นยังคงยืนตระหง่านเงียบ หาหะ แต่ในความเงียบครั้งนี้ ไม่มีเสียงกระซิบไม่มีความอึดอัด มีเพียงความรู้สึกสงบเย็นแฝงอยู่ในอากาศ เหมือนกับว่าโรงแรมทั้งหลังได้ปลดปล่อยภาระบางอย่างออกไป นภาเก็บสมุดบันทึกและภาพถ่ายเก่าเข้ากระเป๋า สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นหลักฐาน เป็นชิ้นส่วนของเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งเธอได้สัมผัสด้วยตัวเอง และอาจเป็นกุญแจไขปริศนาอีกมากมายในอนาคต เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน นภาเริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวทั้งหมด รายละเอียดทุกฉากทุกเสียงทุกสัมผัสและความรู้สึก เธอต้องการเก็บเรื่องราวนี้ไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้ ไม่นานนักเรื่องราวของโรงแรมผีสิงในไทยก็ถูกเปิดเผย กลายเป็นข่าวที่สื่อมวลชนให้ความสนใจ แต่ไม่มีใครรู้เรื่องทั้งหมดเท่าที่นภาเคยพบเจอ บางคนเชื่อ บางคนยังสงสัย แต่สำหรับนภา เธอรู้ดีว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือความจริง ความจริงที่ลึกล้ำและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดของอดีต หลังจากเหตุการณ์นั้น นภาเริ่มเดินทางไปยังสถานที่ลึกลับแห่งอื่นในประเทศไทย เพื่อค้นหาเรื่องราวที่ถูกซ่อน เพื่อฟังเสียงที่ไม่มีใครอยากฟัง และเพื่อช่วยวิญญาณที่ยังคงรอการปลดปล่อย เธอกลายเป็นผู้เล่าเรื่องในเงามืด ผู้ที่ใช้แสงจากความกล้า นำพาความจริงออกมาสู่แสงสว่าง และที่สำคัญที่สุด เธอกลายเป็นสะพาน เชื่อมโลกของคนเป็นกับโลกของคนตาย ด้วยหัวใจที่ไม่หวาดกลัวอีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์ที่โรงแรมผีสิงนั้น นภาก็ไม่ได้กลับมาเป็นหญิงสาวธรรมดาอีกต่อไป เธอกลายเป็นผู้มีสัมผัสพิเศษ เหมือนบางสิ่งในค่ำคืนนั้นได้เปิดประตูภายในใจของเธอ เสียงกระซิบที่เธอเคยได้ยิน กลับมาอีกครั้งในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว มันเป็นเสียงของใครบางคนที่ต้องการความช่วยเหลืออีกครั้ง นภานั่งลงบนโต๊ะทำงาน เปิดแผนที่ประเทศไทย วงกลมสีแดงถูกขีดล้อมเมืองเล็กๆทางเหนือของประเทศ หมู่บ้านที่ไม่มีชื่ออยู่บนแผนที่ แต่กลับมีข่าวลือเรื่องเสียงร้องไห้กลางป่า และบ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เธอจัดกระเป๋าอีกครั้ง บรรจุพระเครื่องเครื่องบันทึกเสียงกล้องถ่ายภาพ และสมุดบันทึกเล่มใหม่ หัวใจเธอเต้นช้าแต่มั่นคง เธอรู้ดีว่านี่คือเส้นทางใหม่ที่เธอเลือกแล้ว เมื่อเดินทางไปถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างมองเธอด้วยความสงสัยและกลัว ไม่มีใครพูดถึงบ้านร้างหลังนั้น ไม่มีใครกล้าสบตาเมื่อเธอเอ่ยถึงชื่อของบ้านต้องคำสาป แต่เด็กหญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาหานพากลางดึก เธอยื่นตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่งให้ และพูดเพียงคำเดียวว่า เขารออยู่ที่นั่นนภามองตาเด็กหญิงคนนั้น สัมผัสได้ถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใน แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง เหมือนกับที่เธอเคยเป็นในคืนนั้น คืนถัดมา นภาเดินเข้าสู่ป่าลึกที่มีหมอกหนา ต้นไม้สูงใหญ่รายล้อม เสียงนกร้องแว่วๆราวกับเตือนภัย บรรยากาศชื้นและกลิ่นดินเปียกทำให้เธอรู้ว่า เธอกำลังเข้าใกล้อะไรบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ บ้านร้างปรากฏตรงหน้า ไม้ผุพังสีลอกและประตูที่เปิดค้าง ลมพัดให้หน้าต่างปิดเองดังปึง เสียงฝีเท้าที่ไม่มีร่างกายเดินวนอยู่ภายในนภาหยิบเครื่องบันทึกเสียง เปิดกล้องและเดินเข้าไป ความมืดภายในบ้านเหมือนจะกลืนกินแสงไฟ แต่เธอไม่ถอยหลัง ครั้งนี้เธอไม่ได้มาเพียงเพื่อค้นหา แต่เธอมาเพื่อปลดปล่อย เพื่อฟังอีกหนึ่งเสียง ที่โลกหลงลืม เสียงที่รอใครสักคน กล้าพอจะเดินผ่านความกลัว และหยุดฟังเสียงจากอีกด้านของความเงียบนภาก้าวเข้าสู่บ้านร้างด้วยลมหายใจที่ช้าและหนักแน่น เสียงพื้นไม้ลั่นดังใต้ฝ่าเท้า กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นไม้เก่าและฝุ่นตลบในอากาศ ภายในบ้านเงียบสนิท เงาของสิ่งของเก่าบนผนังดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเองได้นภายกกล่องขึ้นถ่ายทีละมุม แสงจากไฟฉายส่องไปเจอกับภาพถ่ายครอบครัวเก่า หาหะ ในภาพมีเด็กชายคนหนึ่งใบหน้าซึมเศร้า ดวงตาเขาเหมือนกำลังจ้องออกมาจากกรอบภาพ เหมือนเขากำลังขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นที่ข้างหู อยู่ตรงนี้อย่าทิ้งฉันนภาหันขวับไม่มีใคร แต่แสงไฟในบ้านเริ่มกระพริบ อุณหภูมิลดลงอย่างฉับพลัน เธอเดินไปที่ห้องหนึ่ง ประตูปิดสนิทเหมือนมีบางอย่างกดทับจากอีกด้าน เธอใช้แรงผลักเข้าไป ภายในห้องนั้นมีเตียงไม้เล็ก หาหะ ของเล่นเด็กกระจัดกระจาย และบนผนังมีลายมือเด็กเขียนว่า ผมยังอยู่ที่นี่ เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากอีกมุมของห้อง ตุ๊กตาเก่าที่เด็กหญิงมอบให้ ตอนนี้นอนอยู่บนพื้นทั้งที่เธอแน่ใจว่าเก็บไว้ในกระเป๋า ข้างตุ๊กตาคือกล่องไม้เก่า ภายในมีสมุดบันทึกของเด็กชายคนนั้นนภาเปิดอ่าน เป็นเรื่องราวของเด็กที่ถูกลืม แม่ของเขาเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ และเขาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวกับความกลัว เสียงที่ได้ยินคือเสียงแม่ที่ยังวงเวียนอยู่เพื่อปกป้องเขา ขณะอ่านเสียงร้องให้ดังขึ้นจากใต้เตียงนภาค่อยๆโน้มตัวลงมอง มีเงาร่างเล็กๆขดตัวอยู่ที่มุมหนึ่ง เธอพูดเบา หาหะ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอ ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ เป็นใบหน้าของเด็กชายในภาพถ่าย น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพยักหน้าอย่างช้า หาหะ ทันใดนั้น แสงสว่างนุ่มนวลส่องเข้ามาในห้อง ราวกับมีหน้าต่างที่ถูกปิดมานานกำลังเปิดออก เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น ขอบคุณที่ได้ยินเสียงของผม ร่างของเด็กชายและตุ๊กตาค่อยๆจางหายไปในแสง ห้องกลับมาเงียบสงบ ไม่มีเสียงไม่มีเงา มีเพียงความอบอุ่นบางอย่างที่แผ่ซ่านในอากาศ นภาหยิบสมุดบันทึกและตุ๊กตา เดินออกจากบ้านร้างอย่างช้า หาหะ เธอไม่เหลียวกลับไป เพราะเธอรู้ดีว่าภารกิจของเธอสำเร็จแล้ว แต่ภายในใจ เสียงกระซิบจากดวงวิญญาณยังคงไม่หยุด เธอรู้ว่ายังมีอีกหลายที่ที่รอการปลดปล่อย และเธอคือผู้ฟังเสียงที่ไม่มีใครยอมฟัง ผู้เดินทางในเงามืด ที่พร้อมจะเผยแสงแห่งความจริง ให้โลกได้รู้ว่า เบื้องหลังความเงียบ ยังมีเสียงร้องที่ไม่เคยเลือนหาย เมื่อเธอกลับถึงที่พักในหมู่บ้านเล็ก หาหะ นภาเปิดสมุดบันทึกของเด็กชายอีกครั้ง ภายในมีลายมือเล็กๆที่เขียนบันทึกวันเวลาความรู้สึกและความกลัว แต่หน้าสุดท้ายกลับมีเพียงประโยคเดียว ถ้าแม่ยังอยู่ขอให้แม่พาผมออกไปจากที่นี่ หัวใจของนภาสั่นสะท้าน เธอรู้ว่าเด็กชายคนนั้นไม่ได้ติดอยู่คนเดียว วิญญาณของแม่เขาก็ยังคงเฝ้าบ้านหลังนั้น ด้วยความรักที่ไม่เสื่อมคลาย คืนนั้นนภาฝันเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดไทยโบราณ เธอยิ้มให้และพูดเพียงว่า ลูกฉันไปได้แล้ว ขอบใจที่เธอพาเขาไป ความอบอุ่นแผ่ซ่านในฝันนั้นจนทำให้นภาตื่นขึ้นมาด้วยน้ำตา หลังจากเหตุการณ์นี้ ข่าวลือเรื่องบ้านร้างที่น่ากลัวในหมู่บ้านเงียบลง ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้กลางคืนอีก ไม่มีใครเห็นแสงประหลาดหรือเงาคล้ายเด็กชายที่หน้าต่าง นภายิ้มทุกครั้งที่คิดถึงเด็กคนนั้น เขาไม่ต้องรออีกต่อไปแล้ว แต่เรื่องราวของเธอไม่ได้จบแค่นั้น จดหมายเริ่มหลั่งไหลมาถึงเธอ จากคนแปลกหน้าทั่วประเทศ เล่าถึงสถานที่ต้องคำสาป เสียงกระซิบกลางดึก ภาพเงาที่สะท้อนในกระจกที่ไม่มีใครอยู่ บางคนขอร้องให้เธอช่วย บางคนแค่ต้องการเล่าเรื่องที่ไม่มีใครเชื่อ แต่นภาฟังทุกเรื่อง เธอจดไว้ทุกบรรทัด เพราะเธอรู้ว่าทุกเสียงมีที่มา ทุกวิญญาณมีเรื่องราว และเธอคือคนที่ไม่กลัวจะฟัง เธอเริ่มเดินทางอีกครั้ง คราวนี้ไปยังตึกเก่าในจังหวัดตาก ที่ว่ากันว่ามีลิฟต์ที่หยุดทุกชั้นยกเว้นชั้น 5 แม้จะไม่มีปุ่มชั้น 5 อยู่บนแผงควบคุมก็ตาม เธอก้าวเข้าไปในลิฟต์ตัวนั้น เสียงสายลมเงียบกริบ ประตูลิฟต์ค่อยๆปิดลงอย่างช้า หาหะ แต่แทนที่จะเคลื่อนขึ้นหรือลง แสงไฟดับวูบ เสียงเด็กหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น จากมุมลิฟต์ที่ไม่มีใครยืนอยู่ และเสียงกระซิบใหม่ก็ดังขึ้น ยินดีต้อนรับคนฟังเสียงเงียบ เรื่องราวของนภายังไม่จบ แต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงที่ไม่มีใครได้ยินกำลังรอเธออยู่ ในเงามืดที่เธอพร้อมจะก้าวเข้าไปทุกครั้ง ด้วยหัวใจที่ไม่กลัวความเงียบอีกต่อไป เมื่อลิฟต์เคลื่อนตัวอีกครั้ง มันไม่ได้พาเธอขึ้นหรือลง แต่มันพาเธอสู่ที่ที่ไม่ควรมีอยู่จริงในโลกของมนุษย์ ประตูลิฟต์เปิดออกช้า หาหะ เบื้องหน้าคือโถงทางเดินยาว มีเพียงไฟสลัวๆจากโคมไฟเก่า กลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะจมูก พร้อมกับเสียงกระดิ่งเบาๆดังแว่วจากที่ไกลออกไป บนผนังทั้งสองข้าง มีภาพวาดโบราณแขวนเรียงเป็นแนวยาว ทุกรูปดูเหมือนจ้องมองนภาอย่างมีชีวิต ดวงตาของผู้คนในภาพดูคล้ายกำลังสะท้อนความเจ็บปวดบางอย่าง ไม่ใช่เพียงศิลปะแต่เป็นคำเตือน นภาก้าวเดินต่อไป แม้หัวใจเต้นแรงแต่เธอไม่หยุด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงของผู้หญิงสูงวัย ฟังดูอ่อนล้าแต่จริงใจ ช่วยพวกเขาช่วยให้ความทรงจำของเราไม่ถูกลืม เมื่อมาถึงสุดปลายทางเดิน ประตูไม้บานหนึ่งเปิดออกเองโดยไม่ต้องแตะต้อง ภายในห้องมีแท่นบูชาเก่า รายล้อมด้วยกระดูกแห้งขี้เถ้าและของใช้สมัยก่อน ตรงกลางมีผ้าขาวคลุมบางสิ่งไว้ นภาเข้าไปใกล้ มือเธอสั่นแต่ก็ยื่นไปดึงผ้าคลุมนั้นออก ภายใต้ผ้าคือกล่องไม้โบราณ ฝาเปิดเองอย่างช้า หาหะ ภายในคือสมุดบันทึกหนาเล่มหนึ่ง มีชื่อเขียนไว้ว่าเจ้าจันคำ เมื่อนพาเปิดสมุด ภาพในหัวเธอไหลบ่าเข้ามาทันที เป็นภาพของหญิงสาวชาวเหนือผู้มีพรสวรรค์ด้านสมุนไพร ถูกใส่ร้ายว่าเป็นแม่มดและถูกจองจำไว้ในห้องนี้จนตาย แต่ก่อนตายเธอเขียนเรื่องราวทั้งหมด เพื่อให้ใครสักคนฟังเสียงของเธอในอนาคต นภานั่งลง อ่านทุกถ้อยคำในสมุดบันทึก ดวงตาเธอไหลรินด้วยน้ำตาแห่งความเข้าใจ ความเจ็บปวดความทรมานและความเงียบ ที่เจ้าจันคำแบกรับไว้เพียงลำพังนานนับร้อยปี เธอลุกขึ้นและนำสมุดเล่มนั้นออกไปจากห้อง เสียงกระซิบสุดท้ายในลิฟต์ดังขึ้น ขอบคุณที่ทำให้ข้าไม่ถูกลืมอีกต่อไป เมื่อประตูลิฟต์เปิดอีกครั้ง เธอกลับมาอยู่ที่ชั้นล่างของอาคาร ทุกอย่างเงียบสงบไม่มีใครไม่มีเงา มีเพียงแสงแดดอ่อนๆที่ลอดเข้ามาผ่านหน้าต่าง นภารู้ดีว่าเธอได้ปลดปล่อยอีกหนึ่งวิญญาณ อีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกหลงลืม จากนั้นมา นภาได้รับการยอมรับในวงการนักวิจัยพลังงานลี้ลับ เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาอีกต่อไป แต่คือผู้เก็บเสียงแห่งอดีต ผู้เดินผ่านความเงียบ และคืนชีวิตให้กับเรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าเล่า และเสียงใหม่ก็กำลังเรียกหาเธอ จากวัดร้างกลางหุบเขาทางภาคอีสาน เสียงของพระภิกษุที่ไม่เคยไปนิพพาน รอคอยใครสักคนที่จะกล้าเปิดฟังคำสวดบทสุดท้ายของเขา หลังจากนภาออกจากอาคารโบราณแห่งนั้น แสงแดดที่อาบลงบนใบหน้าเธอรู้สึกอบอุ่นกว่าครั้งไหน อากาศเบาสบายราวกับโลกได้ถอนหายใจพร้อมกับเธอ สมุดบันทึกของเจ้าจันทร์คำถูกนำไปจัดเก็บอย่างสมเกียรติ ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่ตั้งใจจะรักษาความทรงจำของผู้ถูกลืม เรื่องราวของเธอกลายเป็นบทเรียน ไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับแต่คือความจริงที่ไม่เคยมีใครได้ยิน นภามองออกไปยังขอบฟ้า เสียงกระซิบที่เคยหลอกหลอนบัดนี้เงียบสนิท ความกลัวได้แปรเปลี่ยนเป็นพลัง ความมืดไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นทางเดินของเธอ โทรศัพท์มือถือของนภาสั่นเบา หาหะ ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น มีบางอย่างในป่าชายแดนใต้ เสียงร้องไห้ทุกคืนยังไม่หยุด เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึก เปิดกระเป๋ากล้องเครื่องอัดเสียงและสมุดจดยังอยู่ครบ ก้าวต่อไปของเธอกำลังเริ่มต้น ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือความตื่นเต้น แต่เพื่อใครบางคนที่ยังรอจะถูกเข้าใจ เพราะในโลกที่เงียบงัน เธอคือคนที่ยอมฟัง และตราบใดที่ยังมีเสียงที่โลกไม่เคยได้ยิน นภาจะไม่หยุดเดินทาง เพื่อเปล่งเสียงของความจริง ที่แม้แต่วิญญาณก็ยังอยากให้ได้ยิน